วิธีการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง ที่ประเทศญี่ปุ่น ขยะจะถูกนำมารวมกัน โดยการแยกขยะเป็นประเภทต่างๆก่อนทิ้ง การแยกประเภทขยะทำให้สามารถรีไซเคิลขยะได้ และเป็นการป้องกันสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย การปฏิบัติตามกฎระเบียบสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนที่อาศัยอยู่ในเขตท้องถิ่นได้ ขอความร่วมมือจากทุกคนให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของเมืองSagamiharaและแยกขยะก่อนทิ้งทุกครั้ง กรุณานำขยะไปทิ้งในที่สถานที่ที่ได้กำหนดไว้ภายในเวลา 8:30 น.การกำหนดประเภทของขยะและวิธีทิ้งในสัปดาห์ของแต่ละพื้นที่ที่อาศัยอยู่จะแตกต่างกันออกไป การแยกประเภทของขยะ การแยกขยะทิ้งที่เมืองSagamiharaมี 4 ประเภท คือ ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิลภาชนะและบรรจุภัณฑ์พลาสติก และขยะขนาดใหญ่ ขยะทั่วไปได้แก่ ขยะในครัวเรือน กระดาษทิชชู่ เป็นต้น ขยะรีไซเคิลได้แก่ ขวด แก้ว กระป๋อง กล่องกระดาษ เป็นต้น ขยะพลาสติกภาชนะ รวมถึงขวดพลาสติก และถุงพลาสติกที่มีสัญลักษณ์พลาสติกรีไซเคิลอยู่ด้วย ขยะขนาดใหญ่ได้แก่ จักรยาน เฟอร์นิเจอร์ เป็นต้น เกี่ยวกับถุงขยะ ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล และบรรจุภัณฑ์พลาสติก จะใส่ถุงพลาสติกโปร่งใสหรือโปร่งแสง ขยะรีไซเคิลเช่น กล่องกระดาษ ควรใช้เชือกมัดให้แน่นก่อนนำไปทิ้ง เกี่ยวกับขยะขนาดใหญ่ หากต้องการทิ้งขยะขนาดใหญ่ กรุณาสมัครได้ทางโทรศัพท์หรือทางอินเทอร์เน็ต หลังจากสมัครเรียบร้อยแล้ว กรุณาซื้อสติกเกอร์ขยะขนาดใหญ่ที่ร้านสะดวกซื้อหรือร้านค้าอื่นๆในเมือง กรุณาติดสติกเกอร์ขนาดใหญ่แล้วนำไปทิ้งหรือวางในตำแหน่งที่กำหนดไว้ นอกจากวิธีนี้แล้วยังมีวิธีการส่งตรง คือสามารถบรรทุกขนขยะขนาดใหญ่ไปยังสถานที่รับรีไซเคิลได้ด้วยตนเอง ขยะที่ไม่สามารถรวบรวมได้ภายในเมืองSagamihara เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เช่น เครื่องปรับอากาศ โทรทัศน์ เครื่องซักผ้า และตู้เย็น จะต้องมีกระบวนการจัดการโดยผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะ และเสียค่าใช้จ่าย นอกจากนี้แล้ว ยางรถยนต์ รถจักรยานยนต์ แบตเตอรี่ ถังดับเพลิง น้ำมันที่ใช้แล้วไม่สามารถนำไปทิ้งเป็นขยะในเมืองSagamiharaได้ กรุณาตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์การคัดแยกขยะในครัวเรือนของเมืองSagamihara เกี่ยวกับการติดต่อสอบถาม ที่เมืองSagamiharaได้มีการจัดทำคู่มือกำหนดการและวิธีการกำจัดขยะและขยะรีไซเคิลเป็นภาษาต่างประเทศหลายภาษาและสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ กรุณาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ว่าการอำเภอหรือสามารถดูข้อมูลต่างๆได้ที่คู่มือการใช้ชีวิต Sagamihara 国際交流ラウンジมีข้อมูลข่าวสารที่เป็นภาษาต่างประเทศให้ชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเมืองSagamihara